ค่ะวันนี้จะมาเที่ยวชมวัดเจ็ดลินนะคะ เป็นวัดที่มีความสวยงามและเก่าแก่มากเลยค่ะ ที่พาไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ
ขึ้นข้างบนเลย ไปไหว้พระข้างบนกันไหม
ดูค่ะ วิหารเก่าแก่มาก เดี๋ยวพาไปไหว้พระด้านในก่อนนะคะ ดูซุ้มจั่ว เก่าแก่มากๆ มีความสวยงามนะคะ เจดีย์ มากราบพระขอพรก่อนนะคะ ดูบรรยากาศด้านใน สาธุสาธุเจ้าค่ะ น่าจะเป็นลูกจอก เจ้า พาไปชมด้านใน อันนี้คืออะไรนี่คือทางขึ้นอีกทางหนึ่งเหรอ อ๋อมีทางขึ้นนี่แล้วก็ลงทางนี้ อ๋อนี่เหมือนเป็นอะไรอย่างเนี่ย
เป็น
ที่ขึ้นธรรมาสน์เหรอ
ไม่ใช่คล้ายๆอะไรนะเป็นเป็น ที่เป็นพระเจ้า ใช่
อ๋อเหมือนขึ้นไปส่งนะ
เป็นข้างบนนี่เขาทำ อันนี้ก็เหมือนกับกระบุงกระบุงไว้ตีข้าว นี่เขาทำราง รางน้ำไว้ส่งพระ ขึ้นไปเอาเอาน้ำ น้ำส้มปล่อยเนาะ น้ำก็จะไหลตามทางมาส่งพระองค์นี้
กล้องมันมืดไหมฟ้าเนี่ยดูมันเหมือนมันมืด ต้องปรับไหม ต้องจิ้มไหม
เดี๋ยวนะ มันดูลูกนิมิตได้ไหม
ดูความสวยงามค่ะอ๋อมีลูกนิมิตด้วยนะคะด้านข้าง
ลูกนิมิตเก่าแก่เก่านะ
อืมเก่า มีกี่ลูกวะป้า นี่มีครูบาอาจารย์มีพระพุทธด้วยในเนี้ยป้า
เก้าลูก
ป้าดูดีในเนี้ย มีพระพุทธมีครูบาอาจารย์ ป้าหยอดตู้หน่อย ชมดูครูบาอาจารย์ด้านในนะคะ องค์พระพุทธสวยมาก วันนี้ลมเย็นมากเลยเนาะป้าเนี่ยวันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็จะพามาเที่ยว วัดเจ็ดริน ดูลูกนิมิตเก่าค่ะ นี่ลูกนิมิตเก่าแก่
เจดีย์เก่ามาก เจดีย์เก่า
เจดีย์ก็เก่านะคะลูกนิมิต มีเก้าลูก เนี่ย โบสถ์มันก็เก่าแก่เนาะ
เขาก็
เราพาไปเดินด้านใน
ก็มีบูรณะเริ่มบูรณะตัวนี้เก่าเห็นไหมเก่าปูนปูนจนกร่อนออกหมดแล้วเนี่ยปูนที่ฉาบไว้เนาะ
อืม
เก่ามาก อันนี้น่าน่าจะหลายร้อยปี อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินข้างในมีสระบัวนะครับ ลาน
ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยววัดเจ็ดรินนะคะ อยู่
ที่ประตูเชียงใหม่เนาะ
อ่าอยู่แถวประตูเชียงใหม่นะคะ เป็นวัดที่มีสวยความสวยงามมากเดี๋ยวเราพาไปเดินสะพานนะ อ๋อดูดิคะด้านในบรรยากาศก็ดีร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่
นี่น่าจะเป็นของเก่านะ
นี่ขนาดเป็นวัดที่อยู่ในใจกลางเมืองเลยนะคะ
มีอาหารปลาด้วยนะเอาไหมไปเอาอาหารปลาด้วยนะ
นี่ เป็นบริเวณเดินเข้าไปด้านใน เดี๋ยวพาไปเดินสะพานไม้นะคะ ช่วยทางวัดเนาะเอาอาหารปลา มีอาหารปลาด้วยนะคะ
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท เดี๋ยวพาไปเดินสะพานไม้นะคะ
หัวแตะ
ขัวแตะค่ะทางเหนือเขาจะเรียกสะพานขัวแตะนะคะ
<laughs> มุมนี้ก็สวย
ขัวก็คือสะพานค่ะแตะก็คือไอ้ที่เป็นแผ่นไม้ไผ่อะนะคะเป็นแผ่นแตะเนาะ ลานชม บุญวัดเจ็ดรินนะคะ มีนกมาด้วยนะคะ
นี่นี่นี่ เป็นบัวบัววิกตอเรีย
อ๋อบัววิกตอเรียนะคะมันจะแผ่นใหญ่ๆเนาะ
แต่ที่อื่นเขาจะกว้างกว่านี้นะกว้างกว่านี้
อ๋อ ของบ้านเราอาจจะได้ประมาณนี้นะคะ มีน้องนกมาด้วยนะนกนกนกจิบจิบ มีนกมีปลานะคะ
ฝั่งหนึ่งนี่ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ผักตบชวา
ผักตบผักตบชวา แน่นๆดูดูอย่างนี้ก็สวย
เนี่ยดูดูค่ะ
ให้อาหารปลาก่อนนะ
ดูใบบัว
เขาเขาให้ห้ามห้ามให้อาหารนกเนี่ย
เนี่ย อาหารปลาก่อนนะคะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นกก็อยากกินเหมือนกันนะคะ แต่ทางวัดไม่อนุญาตให้อาหารนกนะคะเราก็ต้องให้แต่ปลาค่ะ
เป็นปลาดุกปลาดุก
นกมาเยอะเลย อุ้ยอยู่บนร่มก็มีค่ะนี่ เราก็สงสารนกนะแต่ทางวัดไม่อนุญาต
โอ้แม่ตัวใหญ่มากมาดูดูใกล้ๆนะ
ลูกกัน ลูกกัน ดูกล้องอ่ะ
โอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วยค่ะปลาน่าจะเป็นปลาดุกนะฟ้านะ
เออปลาดุกยักษ์
ปลาดุกยักษ์นะคะ จะเห็นไหม
เห็นเห็นโอ้เนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก
อืม เนี่ย ดูกล้อง
ปลาดุกยักษ์ โอ้ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ใหญ่
เป็นปลาดุกยักษ์นะคะ
ตัวหนึ่งน่าจะเกือบสิบโลนะ
นะ
ตัวใหญ่สุดนะ
อ๋อเพราะว่าเป็นเขตอภัยทานเนาะเขาก็จะเลี้ยงจนโต
เห็นไหมเห็นไหม้ถ้าลงในถาดนี่นกกินเลยเห็นไหม
โอ นกก็อยากกิน
ลงในถาดนกจะกิน
มาเที่ยวกับพระขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้บุญด้วยในการให้อาหารปลานะคะ
อืม
<laughs>
โอ้ปลาดุกเยอะ
ที่ร่มรื่น เนี่ย มีนกมีนกด้วย
ไม่ลงเหรอ
เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ
ไม่จะลง
ใครมาเที่ยวคูเดินเที่ยวคูเมืองได้เนาะแล้วก็มาเที่ยว
เอาอะไรหา
ประตูเชียงใหม่มาเที่ยววัดเจ็ดรินนะคะ มาเดินสะพานไม้ไผ่เนาะค่ะ แบบ แบบย้อนยุคสมัยก่อนเนาะ เวลาเดินก็จะอาจจะมีเสียงกรุบกรับนิดหน่อย ก็จะได้บรรยากาศ วันเก่าๆมากเลยนะคะ
แม่มาดูดอกบัว เห็นไหม
อ๋อดอกบัวมี ดอกดอกบัวนี่มีดอกด้วยนะคะจะเป็นดอกสีขาวๆเนาะ
ดอกดอกบัวก็จะใหญ่ใหญ่กว่าดอกบัวปกตินะ สวย
เขาเรียกบัวอะไรนะ
วิกตอเรีย
ดอกบัววิกตอเรียถ้าทางบ้านเราน่าจะเรียกดอกบัวหลวงไหม
ใช่บัวหลวง
อ่าบัวหลวงนะคะเพราะใบมันใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวเราอ้อมออกทางนู้นใช่ไหม
ใช่
เป็นวัดที่มีความสวยงามและเก่าแก่มากเลยนะคะ
พื้นที่กว้างขวางมากนะ
อันนี้ดูดูร่มเขาค่ะเพิ่งเคยเห็นเนาะร่มน่าจะทำมาจาก
ไม้ไผ่
ใบไม้
ไม้ไผ่เหมือนกัน
อ๋อไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ่
ไม่ใช่ใบตาลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม้ไม้
อ๋อสวยเนาะ เนี่ยค่ะประดับด้วยอ่าร่มเล็กๆ เป็นสัญลักษณ์ของทางเหนือเนาะ ร่มกระดาษสาร่มใบไม้
ดอกบัวกำลังออกเนี่ย
อ่าดอกบัวกำลังออกนะคะ
อ่า เห็นไหมถ้าถ้าเป็นดอกบัวพื้นเมืองมันจะตั้งขึ้นนะแต่นี่มันเหมือนเป็นเป็นโอ้เป็นเป็นช่อเนาะ
อืม
เนี่ยออกเยอะเลยเนี่ยกำลังออกเยอะ
อืม ดอกบัววิกตอเรียนะคะใครอยากเห็นดอกบัวหลวง ใบโตๆสวยๆอ่ามา
กำลังเริ่มออกดอกตรงนี้ก็สวยดอกสวย
มาดูได้ที่ เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรอบก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ขนาดเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมือง เป็นวัดน่าเที่ยว และเป็นวัดสำคัญอีกหนึ่งวัดในในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
วัดเก่าแก่
เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆใครมาทางเหนือ เชิญมาแวะกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เที่ยวชมความสวยงาม ของสถานที่แห่งนี้นะคะวัดเจ็ดริน
เจอกล้วยด้วย
มีกล้วยด้วยนะคะ ยังความอนุรักษ์ ของวัน เก่าๆได้อยู่นะคะเนี่ยระลึกถึงวัน วันวานได้อยู่เนาะ
นี่ก็กำลังก่อสร้างไม่สร้างนะ นี่ก็เป็นกุฏิเก่า
อืมกุฏิก็จะสร้างด้วยอิฐหมดเลย เพราะสมัยก่อนทุกอย่างจะเป็นอิฐ
มันจะมีไก่ป่ะ
เนี่ยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากภายในวัดก็จะมีความร่มเย็น ร่มรื่นมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะโอ้อันนี้ดู
ก็บัวต้นบัวสวรรค์กำลังออกดอก กำลังออกดอกบัวสวรรค์
นี่ต้นบัวสวรรค์นะคะ ดูลูกมันใกล้ๆนะคะ นี่ลูกดอกบัวสวรรค์ คุณพี่กำลังทำสวนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเดินหนึ่ง จะประดับด้วย
เดฟ
เดฟไหม
เดฟเดฟเดฟใช่
เดฟ
เดฟ
ได้เห็นธรรมชาติด้วยนะคะ
ข้างล่างก็จะเป็นดอกหน้าบัว สวยนะเย็นร่ม
อืม
ก็จะมีเป็นผักสวนครัวก็มี
อืม
ผักสวนครัว ขึ้นช่าย
นี่ต้นขึ้นช่ายนะคะ
บ้านไม่ล้างแบบแค่ถอยดี ไม่มีบ้านดีครับ
ต้นพริกต้นพริกยังไม่เสร็จ
อื ม <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีมุมซุ้มศาลาให้เรายืน เนี่ยป้าเดินขึ้นไปดูในนี้ ห้ามโยนเหรียญลงใบบัว
สั่งหลายอย่างมาเลย
ตรงนี้มีศาลาให้เรา
ไม่เอา
ชมความงามของสระ
มันเป็นปลาไหมปลา
บัว
ปลาตัวใหญ่นะ
มีปลาตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่มาก
มีปลาตัวใหญ่มากๆเลย
นะ
ดูปลา
ตัวอะไร มีแต่ปลาดุกมีแต่ปลาดุกอย่างเดียว
เขาเรียกปลาดุกอะไรปลาปลานี่
บิ๊กอุย บิ๊กอุย
บิ๊กอุย
ไปมา
ปลาปลาดุกอุย
<laughs>
ปลาดุกอุย
ไม่ไม่กลัวนะนกที่นี่ไม่กลัวเลยนะ
อืมว่านกหิวอาหารเหมือนกันนะนก เนาะมีซุ้มศาลาสองซุ้มนะคะตรงนี้
เอาไหม เอาละ
เผื่อเรามานั่งให้อาหารปลา
เอาให้หมดเลยเหรอลองทีเนี่ย เอาให้น้อง
มาให้น้องดีกว่าให้ดีกว่า หยิบเองเลย
เด็กนี่ก็สวยมากนะ
เองเลย
โอ้แปลก แปลกเนาะ สวยไหม ต้นนิดเดียวแต่ดอกสวย ไม่รู้เขาเรียกชื่อดอกอะไรเนี่ย สวยมาก สีนี้ก็ไม่เคยเห็นครับนี่นี่เขาเรียกหน้าวัว
เนื้อวัวสีขาว
เสียดายเนาะ หน้าวัวสีขาวเสียดายเขาหันไปทางโน้น
ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมนะ
นี่นี่อันนี้ดอกเมืองหนาวนะเนี่ย
ดอกเมืองหนาว แต่ตรงนี้เข้าเข้าหน้าร้อนแล้วยังสวยงามอยู่เลย นี่ดูข้างบนป๊าป๊า
อ๋อนี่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  เออ
เขาเรียกยุ้งข้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่ คุคุภาษาเมืองเรียกคุ
จริง
คุตีข้าว
เหรอ จริงเหรอ
ใช่ เออ ตัวนี้ก็มีนะใช่ไหม ก็โอเคนะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับว่า
สวยงาม วัดเจ็ดลินนะคะ อย่าลืมแวะกันมาเที่ยวกันนะคะ
พามาดูหิน หินเก่า หินเก่าอ่ะสวยนะหินเนี่ย โอ้โหใสมากสวย
โอ้ น่าจะเป็นหินอะไร หินอเมทิสต์หรือเปล่า
อืม
หินหยกสีเหลืองไหม
เป็นเขี้ยวหนุมานหรือเปล่า
อ๋อ
เป็นหินเขี้ยวหนุมานนะ
อ๋อ เคยใครเห็นไหมคะ หินเขี้ยวหนุมาน
สวยสวยมาก
อ๋อ
โอ้ แต่ก้อนมันก็คล้ายๆก้อนโป่งขามเนาะ
อืม
เย็นเย็นเย็นมาก
มันเป็นหินแท้เนาะ
อ่าหินแท้
อ๋อ
โอ้ไม่รู้ใครมาไว้นี่
ก็เอามาโชว์ไว้อะ
น่าจะมีคนเอามาถวายวัด
อ๋อ เป็นได้หินก้อนใหญ่มากเลยเนาะ
อืมความจริงก็ไป ใส่ตู้เนาะ ตู้โชว์ สวย ใหญ่
นี่นะคะ วัดเจ็ดลินดูความสวยงามโดยรอบค่ะ
น่าจะน่าจะหลายสิบกิโล
นี่ก็จะเป็นด้านบนของเจดีย์
เจอแสงถ้าเจอแสงนี่สวยเลย
นี่จะเป็นทางออกแล้วนะคะ งั้นแค่นี้เนาะป้าเนาะ
ใช่